ขอสวัสดีนะครับ ท่านที่กำลังรับชมวิดีโอตัวนี้อยู่นะครับ ถ้ามีคนส่งวิดีโอนี้ให้กับท่านนะครับ แสดงว่าท่านเป็นคนที่โชคดีมากๆนะครับ เพราะว่าถ้าท่านเข้าใจนะครับในสิ่งที่ผมอธิบายในวิดีโอนี้นะครับ ท่านจะสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างแน่นอนครับ ซึ่งในวิดีโอนี้ที่ผมกำลังจะ present นะครับ คือการทำโปรเจกต์ 6 เดือนนะครับ หรือว่าการสร้างรายได้ขั้นต่ำ 100,000 บาทต่อเดือนนั่นเองนะครับ ก็ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลนะครับ จะมีความขยันมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับ ซึ่งในโปรเจกต์นี้นะครับ ก็ไม่สำคัญนะครับว่าจะไม่เคยทำธุรกิจ MLM นะครับ หรือว่าเคยทำมาแล้วแต่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เมื่อท่านฟังวิดีโอที่ผมอธิบายนะครับทำตามหรือว่ารับเงื่อนไขที่ผมอธิบายนะครับ ท่านจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ ถ้าท่านเคยอ่านหนังสือ Ten Napkin นะครับ เป็นหนังสือที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจ MLM นะครับ จะพบว่านะครับ ในธุรกิจ MLM นะครับ ไม่จำเป็นต้องขายของนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปแนะนำคนเป็นหลายสิบคนนะครับ เป็นร้อยเป็นพันคนนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาสรุปให้ฟังง่ายๆนะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ แต่ทำให้ท่านนะครับประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ ซึ่งก่อนอื่นนะครับ ท่านต้องรู้ก่อนนะครับว่ารายได้ในโลกนี้นะครับ มีอยู่ 2 แบบนั่นเองนะครับ รายได้แบบที่ 1 นะครับ เรียกว่า active income นะครับ ก็คือเราต้องลงแรงนะครับ ลงเวลานะครับ ถึงจะได้เงินมานะครับ แต่เมื่อไหร่นะครับที่เราหมดแรงนะครับ หมดเวลานะครับ เงินของเราก็จะไม่ได้นั่นเองนะครับ เช่นเราเป็นลูกจ้างนะครับ เมื่อไหร่ที่เราหยุดงานป่วยหรือว่าไปเที่ยวไปพักผ่อนนะครับ เราก็จะไม่ได้เงินนะครับ เพราะว่านายจ้างเขาหักเงินเรานั่นเองนะครับ หรือการที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ เมื่อเราปิดร้านนะครับ รายได้ของเราก็จะหยุดไปด้วยนั่นเองนะครับ อันนี้เรียกว่ารายได้แบบ active income นะครับ รายได้แบบที่2นะครับ เรียกว่า passive income นะครับ ก็ต้องลงแรงนะครับ ลงเวลานะครับ แต่เมื่อไหร่นะครับที่เราหมดแรงนะครับ หมดเวลานะครับ แต่เราสร้าง asset หรือว่าทรัพย์สินอะไรบางอย่างไว้นะครับ เราก็จะมีเงินเข้ามาในกระเป๋าเรานะครับ 24 ชั่วโมงนะครับ แบบนี้เรียกว่ารายได้แบบ passive income นะครับ ท่านลองคิดดูนะครับ ถ้าเป็นท่านนะครับทำงานหนักทุกวันนะครับ อยากมีรายได้แบบ active income หรือว่า passive income นะครับ หลายคนนะครับ อยากมีรายได้แบบ passive income นะครับ แต่ท่านต้องรู้ก่อนนะครับว่าในโลกนี้นะครับ มีโมเดลแบบไหนนะครับที่ให้ได้นะครับ ที่เป็นแบบ passive income แบบแท้จริงนะครับ ซึ่งในโลกนี้นะครับมีอยู่ 5 โมเดลนะครับ โมเดลที่ 1 นะครับ ก็คือการขายปลีกนั่นเองนะครับ โมเดลแบบนี้นะครับ เป็นโมเดลแบบเดิมๆนะครับ ซึ่งต้องมีหน้าร้านนะครับ ต้องเฝ้าร้านนะครับ หรือว่าต้องลงทุนสูงๆนะครับ เช่นร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านกาแฟ หรือว่าแฟรนไชส์อื่นๆนะครับ ในข้อนี้นะครับ ถ้าท่านหยุดขายนะครับ รายได้ของท่านก็จะหยุดไปด้วยนะครับ แล้วก็มีความเสี่ยงที่สูงมากๆนะครับ ถ้าท่าน ชอบโมเดลแบบนี้นะครับ ท่านก็สามารถขายอะไรตามที่ท่านต้องการได้เลยนะครับ โมเดลแบบที่2นะครับ ก็คือการขายตรงนะครับ ก็คือการส่งสินค้าสู่ผู้บริโภคโดยตรงนะครับ ซึ่งเราอาจต้องไปซื้อง้อค้อขายนะครับ หรือว่าต้องไป present สินค้านะครับ หรือจะมีการทำธุรกิจขายตรงนะครับ เรียกว่าซิงเกิลนะครับ บางบริษัทนะครับต้องสต็อกสินค้านะครับ แล้วก็ในโมเดลแบบนี้นะครับ ท่านจะมีรายได้แค่1ช่องทางนะครับ ในโมเดลแบบนี้นะครับ ถ้าท่านหยุดขายนะครับ ท่านก็จะไม่มีรายได้นั่นเองนะครับ โมเดลแบบที่3นะครับ เรียกว่า MLM นะครับ หรือว่า Multi Level Marketing นะครับ คือการทำตลาดหลายชั้นนะครับ ในโมเดลแบบนี้นะครับ จะลงทุนน้อยมากๆนะครับ ก็แค่หลักพันหลักหมื่นนะครับ แต่เราสามารถนะครับ สร้างรายได้ไร้ขีดจำกัดนะครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยท่านจะมีรายได้นะครับมากกว่า1ช่องทางนะครับ อาจจะเป็น5ช่องทาง6ช่องทาง7ช่องทางนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ มันดีกว่า1ช่องทางอย่างแน่นอนครับ เมื่อไหร่นะครับที่เราสร้างทรัพย์สินว่า asset อะไรบางอย่างเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราหยุดทำงานหรือว่าไปเที่ยวไปพักผ่อนนะครับ แต่เราก็ยังมีเงินเข้ามาในกระเป๋าของเรา 24 ชั่วโมงนะครับ แบบนี้เรียกว่ารายได้แบบ passive income นั่นเองนะครับ โมเดลแบบที่4นะครับ การขายออนไลน์นะครับ จะคล้ายๆขายตรงนะครับ เพียงแต่ย้ายสินค้านะครับมาสู่บนโลกออนไลน์นะครับ เช่น Facebook IG Line TikTok นะครับ ในธุรกิจนี้นะครับ ก็ บางบริษัทก็ต้องสต็อกสินค้าเยอะๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีรายได้แค่1ช่องทางเท่านั้นนะครับ เมื่อไหร่ที่ท่านหยุดขายนะครับ รายได้ของเราก็จะหยุดไปด้วยนั่นเองนะครับ โมเดลแบบที่5นะครับ คือแชร์ลูกโซ่นะครับ โมเดลแบบนี้นะครับจะเข้าใจผิดกันซะส่วนใหญ่นะ เพราะมันจะคล้ายๆ MLM นะครับ แต่จำไว้ว่านะครับ โมเดลแบบนี้นะครับจะล้มเหลวในการขับเคลื่อนสินค้านะครับ ก็หมายถึงว่าจะไม่มีสินค้านะครับ หมายถึงการระดมทุนนะครับ ซึ่งเป็นโมเดลที่ผิดกฎหมายนะครับ หรือบางบริษัทมีสินค้านะครับ แต่ไม่ได้คุณภาพนั่นเองนะครับ ท่านลองคิดดูนะครับ ถ้าท่านอยากมีรายได้แบบ passive income นะครับ ท่านต้องทำโมเดลที่เป็นธุรกิจ MLM นะครับ ซึ่งเป็นธุรกิจที่มีความเสี่ยงน้อยมากๆนะครับ การลงทุนที่ แทบไม่มีความเสี่ยงเลยนะครับ แต่ท่านเข้าใจในการทำธุรกิจ MLM นะครับ ท่านก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ มาถึงหน้านี้นะครับ ผมก็จะมาบอกวิธีการเข้าเป็นหุ้นส่วนนะครับ ในโปรเจกต์ที่ผมทำอยู่นะครับ ก็จะมีเป็นชุด basic นะครับ แล้วก็เป็นชุด VIP นะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวท่านต้องฟังจากผู้แนะนำนะครับ แต่รายได้ข้อนี้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ที่ผมทำอยู่นะครับ ในโปรเจกต์นี้นะครับที่ผมบอกไปนะครับ เราต้องการคนแค่ 2-5 คนเท่านั้นนะครับ ในการสร้างรายได้ 100,000 บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งถ้าท่านเข้าเป็นหุ้นส่วนแล้วนะครับ จะมีค่าแนะนำนะครับ คนละ 875 บาทนะครับ ถึง 8,750 บาทนะครับ ถ้าท่านแนะนำชุดเบสิกนะครับ ท่านจะได้ค่าแนะนำนะครับ 875 บาทนะครับ ท่านแนะนำ5คนนะครับ ท่านจะได้ค่าแนะนำนะครับ 4,375 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าท่านแนะนำเป็นชุด VIP นะครับ ค่าแนะนำจะได้คนละ 8,750 บาทนะครับ 5 คนก็ 43,750 บาทนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายได้ที่ผมทำอยู่นะครับ แต่การเข้าร่วมเป็นหุ้นส่วนนะครับ ท่านก็ต้องตัดสินใจนะครับ ว่าจะเป็นชุดเบสิกนะครับ หรือว่าจะเป็นชุด VIP นั่นเองนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ผมก็จะมาแสดงพลังทีวีคูนะครับ การสร้างองค์กรขนาดใหญ่นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ไม่ต้องการคนเยอะนะครับ ต้องการแค่ 2-5 คนจริงจังเท่านั้นนะครับ ที่มีเป้าหมายเดียวกับของเรานะครับ ซึ่งอยากมีรายได้ 100,000 บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งในการทำงานนะครับ เราจะทำงานถึง 4 ชั้นลึกก็พอนะครับ ชั้นที่ 1 นะครับ ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ชั้นที่ 4 นะครับ เราจะทำงานแค่ 4 ชั้นลึกพอนะครับ ซึ่งเริ่มต้นนะครับ ถ้าเราแนะนำ2คนเข้ามาอยู่ในองค์กรนะครับ ที่มีเป้าหมายเดียวของเรานะครับ เราก็สอน2คนนะครับ ให้รู้จักวิธีการสร้างรายได้การทำงานนะครับ เหมือนที่ผมกำลังสอนท่านอยู่ในตอนนี้นะครับ แล้วก็ให้2คนไปแนะนำอีกคนละ2คนนะครับ เป็น4คนนะครับ 4คนในชั้นที่2นะครับ ไปแนะนำอีกคนละ2คนนะครับ เป็น8คนนะครับ ใน8คนชั้นที่3นะครับ ไปแนะนำอีกคนละ2คนนะครับ เป็น16คนนะครับ จะสังเกตนะครับ เราแนะนำแค่2คนเท่านั้นส่วนตัวนะครับ ที่เหลือเราสอนและส่งต่อวิธีการทำงานนะครับ จะสังเกตนะครับ ครบ4ชั้นแล้วนะครับ เราก็จะมีองค์กรทั้งหมดนะครับ30คนนะครับ อันนี้เราแนะนำแค่2คนเท่านั้นนะครับ เรามาดูการแนะนำ3คนกันบ้างนะครับ3คนนะครับ ที่มีเป้าหมายเดียวกับของเรานะครับ ให้3คนนะครับ ไปแนะนำอีกคนละ3คนนะครับ เป็น9คนนะครับ9คนไปแนะนำอีกคนละ3คนเป็น27คนนะครับ27คนนะครับ ไปแนะนำอีกคนละ3คนนะครับ เป็น81คนนะครับ จะสังเกตว่านะครับ เราทำงานแค่3คนเท่านั้นนะครับ แต่เราเกิดการส่งต่อแล้วก็สอนวิธีการทำงานนะครับ คนในองค์กรนะครับ จะมีทั้งหมด120คนนั่นเองนะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นครับ คนในองค์กรเนี่ยเป็นพลังทวีคูณนะครับ ซึ่งเป็นองค์กรที่ขนาดใหญ่มากๆนะครับ เพียงเราแนะนำไม่กี่คนเท่านั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกันบ้างนะครับ ถ้าเราแนะนำ4คนนะครับ ที่มีเป้าหมายเดียวกับของเรานะครับ ในชั้นที่1นะครับได้4คนนะครับแล้วก็ให้4คนไปแนะนำอีกคนละ4ครับเป็น16คนนะครับในชั้นที่2นะครับแล้วก็ ให้16คนไปแนะนำอีกคนละ4คนนะครับเป็น64คนในชั้นที่3นะครับให้64คนไปแนะนำอีกคนละ3คนนะครับจะเป็น256คนนะครับเป็นชั้นที่4นะครับจะสังเกตนะครับเราทำงานแค่4คนเท่านั้นนะครับแล้วก็เกิดการส่งต่อนะครับคนอยู่ในองค์กรนะครับจะมีทั้งหมด340คนนะครับ ท่านเห็นอะไรไหมครับว่าเราทำงานแค่ไม่กี่คนนะครับแต่เกิด จากการที่เราทำงานชั้นลึกลงไปนะครับจะสามารถสร้างองค์กรขนาดใหญ่ได้เลยนะครับทีนี้เรามาดู5คนกันบ้างนะครับเราจะทำงานแค่5คนจริงจังเท่านั้นนะครับที่มีเป้าหมายเดียวกับของเรานะครับ5คนไปแนะนำคนละ5คนนะครับจะได้25คนในชั้นที่2นะครับ25ไปแนะนำอีกคนละ5คน125ในชั้นที่3นะครับ125ไปแนะนำอีกคนละ5นะครับจะได้625ในชั้นที่4นะครับจะสังเกตนะครับเราทำงานแค่5คนจริงจังเท่านั้นนะครับเราจะมีคนในองค์กรเนี่ย780คนนั่นเองนะครับจะสังเกตนะครับว่าเราแนะนำแค่2คนนะครับกับ5คนนะครับส่วนต่างในองค์กรนะครับทั้งหมดนะครับก็จะมี750คนนะครับ750คนตรงนี้นะครับ2คนเราจะได้30คนตรงนี้นะครับแล้วก็คนในองค์กรนะครับก็จะมี780คนนะครับจะสังเกตนะครับส่วนต่างถึง250คนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำงานแค่ 2-5 คนเท่านั้นนะครับที่เหลือนะครับองค์กรก็จะเกิดการส่งต่อนะครับลงไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับยิ่งส่งต่อลงไปนะครับองค์กรของเราก็จะเป็นพลังทวีคูณเท่านั้นนะครับ อันนี้คือวิธีการทำงานนะครับการสร้างองค์กรขนาดใหญ่แบบง่ายๆนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการแสดงพลังทวีคูณของรายได้กันบ้างนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับเราต้องการคนทำงานนะครับแค่ 2-5 คนนั้นนะครับถ้าที่มีเป้าหมายเดียวกับเรานะครับ รายได้ขั้นต่ำ 100,000 บาทต่อเดือนนะครับ การที่เรานะครับจะมีรายได้แบบ Passive Income นะครับคือการทำ Dropship นะครับหมายถึงเรากระจายสินค้านะครับแค่คนละ1ชิ้นเท่านั้นนะครับแค่วันนี้นะครับคุณซื้อกินซื้อใช้นะครับในธุรกิจโปรเจกต์ที่ผมทำอยู่นะครับหรือเดือนละ60 CV นะครับเท่ากับ 3,405 บาทนะครับเท่านั้นเองนะครับไม่ว่าคุณจะมีรายได้หลักแสนหลัก1ล้านหลัก10ล้าน20ล้าน100ล้านคุณก็แค่ซื้อสินค้าใช้คนละ1ชิ้นนะครับหรือเดือนละ60 CV หรือ 3,405 บาทเท่านั้นเองครับ ต่อไปนะผมก็จะแสดงพลังทวีคูณของรายได้นะครับจำได้ไหมนะครับว่าองค์กรที่เราแนะนำ2คนนะครับจะมี30คนนะครับ องค์กรแนะนำ2-3 คนนะครับ จะมี120 คนนะครับ องค์กรที่แนะนำ4คนนะครับ จะมีองค์กร 340 คนนะครับ แล้วก็องค์กรที่มี 5 คนนะครับ ที่เราแนะนำ5คนนะครับ จะมีองค์กร 780 คนนะครับ แต่ละคนนะครับ ซื้อสินค้าใช้แค่คนละ 1 ชิ้นนะครับ หรือ 3,405 บาทเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้เรามาลองคำนวณกันบ้างนะครับ ในองค์กร 30 คนนะครับ ซื้อสินค้าใช้แค่คนละ 1 ชิ้นนะครับ คนละ 1 ชิ้นนะครับ 3,405 บาท คูณแล้วก็จะเท่ากับยอด 102,150 บาทนะครับ ส่วนใหญ่นะครับในธุรกิจ MLM นะครับ จะแบ่งกำไรให้กับเรานะครับ 8-12% นะครับ ทีนี้ผมจะตีเป็น 10% คิดง่ายๆนะครับ เรามีองค์กร 30 คนนะครับ ซื้อสินค้าคนละ 1 ชิ้นนะครับ ดังนั้นนะครับ เราก็จะมีรายได้นะครับ 10,215 บาทต่อเดือนนั่นเองนะครับ อันนี้แค่ 30 คนนะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าองค์กรของเรามี 120 คนนะครับ ซื้อคนละ 1 ชิ้นนะครับ 3,405 บาทนะครับ จะมียอดขายนะครับ 48,600 บาทนะครับ แล้วก็แบ่ง 10% นะครับ จากสังเกตนะครับ เราจะมีรายได้นะครับ ต่อเดือนนะครับ 40,860 บาทต่อเดือนนะครับ อันนี้องค์กรแค่ 120 คนเท่านั้นเองนะครับ ต่อไปองค์กร 340 คนนะครับ ซื้อสินค้าใช้คนละ 1 ชิ้นนะครับ จะมียอดขายทั้งหมดนะครับ 1,157,700 นะครับ แล้วก็แบ่งให้ 10% นะครับ เราจะมีรายได้นะครับ 115,770 บาทต่อเดือนนั่นเองนะครับ อันนี้องค์กรแค่ 340 คนนะครับ ซื้อสินค้าใช้คนละ 1 ชิ้นเท่านั้นนะครับ ต่อไปองค์กร 780 คนนะครับ ซื้อสินค้าใช้คนละ 1 ชิ้นเหมือนเดิมนะครับ 3,405 บาทนะครับ ยอดขายนะก็จะมีทั้งหมด 2,655,900 บาทนะครับ แบ่งให้ 10% นะครับ รายได้ของเรานะก็จะอยู่ที่ 265,590 บาทต่อเดือนนะครับ ท่านเห็นไหมครับว่าถ้าเรายิ่งมีองค์กรเยอะๆนะครับ แล้วก็แต่ละคนซื้อสินค้าใช้แค่คนละ 1 ชิ้นเท่านั้นนะครับ ท่านก็จะมีรายได้เป็นแบบพลังทวีคูณแบบนี้นี่เองนะครับ ยิ่งเราส่งต่อลึกๆนะครับ ยิ่งลึกยิ่งรวยนะครับ ยิ่งรายได้ยิ่งเป็นแบบพลังทวีคูณนั่นเองนะครับ อันนี้ เป็นการแสดงรายได้แบบพลังทวีคูณนะครับ ถ้าท่านเข้าใจในการสร้างองค์กรขนาดใหญ่ แล้วก็การสร้างรายได้แบบทวีคูณแค่นี้นะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ท่านก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ การที่เราจะประสบความสำเร็จนะครับ ในธุรกิจ MLM นะครับ เราไม่ต้องการเซลแมนนะครับ อวสานเซลแมนนะครับ เราไม่ต้องการนักขายของนะครับ แต่เราต้องการนักขยายนะครับ ในธุรกิจนี้นะครับ เป็นธุรกิจแห่งการสอนนะครับ ไม่ใช่ธุรกิจแห่งการขายของนะครับ เหมือนที่ผมกำลังสอนท่านอยู่ในตอนนี้นะครับ วิธีการสร้างรายได้ วิธีการสร้างองค์กรขนาดใหญ่นะครับ เมื่อคุณเข้ามาแล้วนะครับ คุณก็สอนนายกนะครับ เมื่อนายกเข้ามาร่วม partner กับคุณแล้วนะครับ แล้วก็นายก ไปสอนนายขอนะครับนายขอไปสอนนายคอนะครับ ซึ่งเมื่อไหร่นะครับที่นายขอออกไปนะครับ ก็จะมีนายคอนะครับทำงานอยู่นะครับ การส่งต่อแบบนี้นะครับ จะเป็นการสร้างองค์กรขนาดใหญ่ แล้วก็สามารถทำให้องค์กรเนี่ย ไปได้อย่างลึกนะครับ สามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจ MLM ได้อย่างแน่นอนครับ มาถึงหน้านี้นะครับผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ การสร้างองค์กรขนาดใหญ่นะครับ หรือว่าการสร้างรายได้แบบทวีคูณนะครับ ในหน้านี้นะครับ ถ้าท่านอยากประสบความสำเร็จในธุรกิจ MLM นะครับ ท่านทำแค่ 4 ข้อง่ายๆ เท่านี้เองนะครับ ท่านไม่ต้องไปคิดอะไรอีกแล้วนะครับ ในข้อที่1นะครับ ท่านก็เข้าเป็นหุ้นส่วนนะครับ ถ้าท่านอยากมีรายได้แบบพลังทวีคูณนะครับ สามารถกำหนดรายได้ตัวเองได้นะครับ สามารถมีรายได้หลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านนะครับ ท่านต้องเข้าเป็นหุ้นส่วนของโปรเจกต์ที่ผมทำอยู่นั่นเองนะครับ ในข้อที่2นะครับ ท่านต้องมีการซื้อสินค้าเดือนละ 1 ชิ้นนะครับ หรือ 60 CV นั่นเองนะครับ ในข้อที่3นะครับ ท่านต้องแนะนำคนนะครับ 2-5 คนนะครับ ที่มีเป้าหมายเดียวกับของท่านนะครับ ในข้อที่4นะครับ ท่านต้องสอนวิธีการสร้างรายได้แบบ Passive Income นะครับ เหมือนที่ผมกำลังสอนท่านอยู่ในตอนนี้นะครับ 4 ข้อนี้ครับง่ายๆนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับ แค่นี้นะครับ ท่านก็จะประสบความสำเร็จในธุรกิจ MLM ได้อย่างแน่นอนครับ ที่ผมอธิบายไปทั้งหมดนะครับ คือการทำงานของธุรกิจ MLM นะครับ ที่จะให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ว่าการสร้างรายได้แบบพลังทวีคูณ หรือว่าการสร้างองค์กรขนาดใหญ่นะครับ ถ้าท่านทำ4ข้อ อันนี้ง่ายๆนะครับ ถ้าท่านรับเงื่อนไขได้นะครับ ท่านจะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างแน่นอนครับ คุณมีทางเลือกอยู่2ทางนะครับ ถ้าท่านเลือกที่จะเข้าร่วมโปรเจกต์แล้วก็ลงมือทำนะครับ ท่านก็จะมีรายได้เข้ามาได้อย่างแน่นอนครับ รายได้ของท่านจะไร้ขีดจำกัดนะครับ แล้วก็เป้าหมายของท่านอยากจะมีรถนะครับ มีบ้านนะครับ แล้วก็ต้องการอิสรภาพนะครับ ต้องการไปท่องเที่ยวนะครับ ท่านจะได้อย่างแน่นอนครับ เพียงทำ4ข้อง่าย ๆนะครับ แต่ว่าถ้าท่านไม่ทำนะครับ ก็ชีวิตจะเหมือนเดิมนะครับ หน้าตาสุขภาพก็จะ เขาเรียกว่าอ่อนลงนะครับในตามวัยของท่านนั่นเองนะครับ ถ้าท่านเป็นคนหนึ่งที่ขยันนะครับ ความขยันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่าถ้าขยันผิดที่นะครับ ท่านทำกี่ปีก็จะไม่รวยนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านทำ4ข้อง่ายๆนะครับ จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนครับ ถ้าท่านสนใจนะครับเก็ตในสิ่งที่ผมพูดนะครับ ก็สามารถพูดคุยกับคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ วิดีโอนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ